สาม สอง หนึ่ง action มิสเตอร์เค เซโตเซเว่น เครื่องถอดธรรมดาแล้วมาโชว์เหี้ยอะไร ธรรมดาจริงๆครับ เครื่องถอดธรรมดา เป็นล็อกมือธรรมดา ล็อกมือธรรมดา แต่ไม่ธรรมดาตรงไหนนะครับ มาดูครับ ผมจะทำเครื่องธรรมดาที่สุด ให้มีเทคโนโลยี ก็เกือบจะล้ำที่สุดเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ตัวไหนเอ่ย นี่ไงครับ เหล็กงัดยาง ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปสำหรับการถอดยาง ไม่ว่าจะเป็นยางยาก ยางง่าย ยางหมู ยางแมว ยางหมา กับสเปคยาง เดี๋ยวจะถอดให้ดูเลย เปิบสเปคยาง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด แข็งแข็งยางเก่า ค้างปีไปขอเข้ามา ยางที่เขาทิ้งแล้ว เอามาลองกันนะครับ กับล้อหน้ากว้าง สิบ นิ้วนะครับ ยางสเปคนี้จะถอดใส่ง่ายหรือยากอย่างไร มาชาครับ เป็นตากล้องให้หน่อย อ่ะ ก็สเต็ปการทำงาน ประชิดนะครับ ประชิด ก็เหมือนทั่วไป ครับ วางลงไป ตรงขอบ อ่ะ ระยะห่าง เอาให้พอสวยเราก็ต้องกะเอานะครับ ผมจะเริ่มแล้วนะครับ ลองดูใช้เวลามากน้อยหรือนานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรานับกันเลยตั้งแต่เริ่มกระบวนการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกวินาทีนะครับ หน้าแรกหยุด ไวมาก เมื่อไม่มีเหล็กงัดยาง ความปลอดภัยก็จะเกิดขึ้นกับล้อแม็กแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาซูมดูตรงนี้อีกอ่ะ มีตัว safe ให้ก็คือเนื้ออะคริลิกนะครับ บางคนเรียกพลาสติก แต่จริงๆมันคืออะคริลิก เมื่อมีแรงดึงหรือแรงรั้งนะครับ เมื่อมีแรงดึงหรือแรงรั้ง มันก็จะประชิดกับขอบแม็ก มันก็จะประชิดกับขอบแม็กนะครับ จุดนี้ ประชิดกับขอบแม็กครับ ทำให้เกิดการเป็นรอย แต่เรามีตัว safe อีกหนึ่งชุด นะครับ อ่ะ ทีนี้จะถอดหน้าสอง เมื่อกี้หกวิ ดูหน้าสองต่อครับ อ่ะ ซูมไปข้างล่าง เห็นไหมครับ ตะขอเกี่ยว งัด อีกครั้ง ตะขอเกี่ยว นะครับ ก็จะช่วยงัดยางเข้า เราจะทำการถอดนะครับ ดูนะครับว่ากี่วิหน้าสอง เริ่ม นะครับ จบแล้วครับ ก็นับวิเอาเองตามในคลิปนะครับ ยางก็จะออกแบบง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูใส่นะครับใส่ก็ทำการทาครีม ทาครีมไปตาม step การทำงานทั่วไปทาครีมหรือจะสเปรย์สารหล่อลื่น ก็เอียง ปั๊บ มาจับใส่เข้าเลยครับ เอาละเรามาดูหน้าสอง หน้าแรกเข้าไปแล้วใช้เวลาไม่นาน ตัวนี้คุณสมบัติเขานะครับคุณสมบัติเขาไม่แตกต่างอะไรกันกับแขนช่วยนะครับ ไม่แตกต่างอะไรกันกับแขนช่วยชุดใหญ่แต่มันดีกว่าแขนช่วยตรงที่ว่ามันไม่ต้องใช้เหล็กงัดยางงัดครับ อ่ะช้าๆ เห็นไหมครับซูมดูถ้ามันปีนบ่ายางปีนบ่าเรา ตำช่วยเข้าไปครับ นะครับถ้ามันตำลึกเกินเราก็ยกขึ้น เอาพอสวยงามแล้วก็เดินครับ ยางซิ่งยางยากยางแข็งผมจบได้ในเวลาไม่กี่วินาที ลองดูใหม่ไหมครับลองดูใหม่อ่ะ เอาถอยอีกสักหน้านะครับ ลองดูใหม่กัน หมุนเพื่อหาตำแหน่งที่มีช่องให้บักเบ็ดลงครับ เรียบร้อยแล้วก็ล็อก เริ่มนับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็คือ skill เดิมครับหกวิ ง่ายมากไม่เหนื่อยแรง เก็บหลังไว้เด้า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 เก็บเอวไว้เด้าเด้าเด้า
เด้ากับคนที่ใช่
ดีกว่าครับดีกว่าเสียสุขภาพ อยากได้แบบนี้ ในเครื่องของคุณเอง ก็สั่งซื้อเฉพาะตัวนี้สั่งสร้างเฉพาะตัวนี้ ก็ได้หรืออยากได้เครื่องใหม่ไว้ในร้านในราคาประหยัดงบ ก็ทักเข้ามาได้สร้างใหม่ทั้งตัวเดี๋ยวมิสเตอร์เคสร้างให้ อุปกรณ์เหล่านี้จะอยู่ในเครื่อง ที่มีราคาหลักแสน หลักแสน up ขึ้นไปทั้งนั้นแหละครับของยี่ห้อแบรนด์ดังๆของฝรั่งเขา แต่สำหรับไทยทำก็ทำได้แค่คุณทักมา ติดต่อได้ที่ คอมเมนต์ ก็ได้ติดต่อได้ที่ Facebook ก็ได้ Facebook ชื่อ มิสเตอร์ K มิสเตอร์ K พิมพ์ภาษาไทย มิสเตอร์ K สองครั้งหรือจะคอมเมนต์ไว้ในคอมเมนต์ของ YouTube นี้ก็ได้ นะครับเบอร์โทร เบอร์โทร อ่าชัดเจนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายสาม สอง หนึ่ง cut จบปิ๊ง